ผมล่อ Twisted มาให้หมดก่อน เฮ้ยขโมย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า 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 เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ถ้างั้น no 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ย ผมนายสำรวยในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกมโลกของไอเฟิล เอ้ย ปั่นไวครับ แล้วจะมายืนจ้องทำไม เอ้ยว่าแล้วจะมายืนจ้องทำไมเนี่ยฮะเช็ค เช็ค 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 มายืนจ้องอีกแล้ว ไอ้นี่โรคจิตนะเนี่ย เราจะมากินของโชว์ทำไมวะ ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย แอสโตอึ๊บ โยนขี้เพื่อนเดี๋ยวผมชอบมากเลยตัวละครโยนขี้เพื่อน ค่าหลบหลีกเรามันอย่างเยอะอะครับ อย่าไปหยอง เราเราคือผู้เสียสละ หมดการ item กู เรื่องแรกที่ผมกำลังกันอยู่ก็ถูกเจ้าฝิ่นมันป่วนด้วยความเหม็นขี้หน้าผมเลยกด skill ยัดอัดหน้ามันไปเลย ฮะ โอ้ การแอบของเกมนี้เราสามารถใช้เศษอะตอมของกรวยจราจรในการช่วยบดบังวิสัยทัศน์จาก Twisted ได้สุดยอดจริงๆ อีไต้